กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
อืมคืออะไรอะ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
อันนี้หมึกไข่ผัดไข่เค็มค่ะ
ไปทางนู้นทางทิศนู่น
กุ้งซอสมะขาม
โอ้ยแม่จ๋า
เต็มโต๊ะมันถ่ายรูปเลยนะรูปตัวเองไง
หมึก
อืมแชะเดียว
มะเขือพวงอร่อย
กินไหม
นี่หอมใหญ่ไหมเอานี่
แล้วถ่ายมาก็เดี๋ยวก็ส่งมาให้แม่แต่ทุกคนนี่ วันนี้มากินข้าวข้างนอกนะคะ ทุกคนนี่คือไก่ทอด อันนี้ปากเป็ดจ้ะทุกคน
กระเช้าไก่
กระเช้าไก่ก็ไก่ทอดไงแล้วก็จะเป็น
ไม่ใช่กระเช้าไม่ใช่
นี่ตำข้าวโพดใส่หมูยอ
ไก่ตะ มัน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 ชื่อว่าไก่ตะกร้า
นะเมนูเขาใช่ไหม
เปล่า
ตั้งให้เองตั้งให้เอง
อ่ะอันอันนี้
หมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อ่าโอเคนี่
ผัดฉ่าทะเลจ้า
อ่าผัดทะเลอันนี้
แล้วก็กะหล่ำผัดน้ำปลา
กินไปแล้วทุกคนก็เนี่ย <laughs> มากินด้วยกันจ้าอร่อยๆจ้าสวัสดีจ้าทุกคนแม่แม่วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวพากินข้าวข้างนอกจ้ะทุกคน ไปไหว้พระแล้วก็แวะกินข้าวก่อนจ้ะทุกคน
อืม
มาจ้ากินด้วยกันจ้าไม่ว่าค่ะแวะนี่เลยแค่ปากเป็ดจ้ะทุกคนปากเป็ดเขาก็ใส่ชุบแป้งทอดอันนี้
อืม
ร้อน
กรอบดีจ้ะอร่อยกรอบดี
ข้าวโพดชิ้นใหญ่อ่ะ
อืมข้าวโพดนี่อร่อยปากเป็ด
อืม
เมนูเขาไม่แพงนะทุกคนหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทจ้ะ ตรงนี้คือ
ครัวบ้านทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งตรงระยองจ้ะทุกคน ทางผ่านที่จะไปจันทบุรีจ้ะ
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
จริงๆเขาบอกเมนูแนะนำเขาเป็นไอ้นี่ ผัดฉ่าปลากระพง
อืม
อืม
ที่หนูจะสั่งอันแรกอ่ะ อืม แต่ได้เป็นผัดฉ่าทะเลมา
อร่อยจ้ะแม่บ้านไม่ได้ไม่ได้กินนานแล้วจ้ะเนี่ยทอดปากเป็ดหายากจ้ะไม่ค่อยมี อืม
หน้าผัดเลย
อร่อยนะไอ้ลองนี้ก่อนตำหมูย
ว้าว
เนี่ยเดี๋ยวคนมาอุดหนุนเยอะแล้วนะเขาลงเฟซบุ๊กอยู่
อ โอ้ยป๋า
ลง YouTube จ้ะ
ยูทูบยูทูบ
นี่นี่กุ้งกุ้ง
ลงเรียวใน Facebook ด้วยเขาขายดีอยู่แล้วเขาบอก
มาใกล้ๆกุ้งอะไรนั่นแหละทิพย์นะ
กุ้งราดซอสมะขาม
เออโอ้น่ากินอยู่นะทุกคน
กุ้งราดใช่ใช่
น่ากินอ่ะมา
อืม อืมน่ากินมากจ้ะ
ไม่จะกิน
อันเนี้ยมันต้องไปเจียวหอม
เอาหยิบเอาหยิบเอา
เปล่าเลยมี
เจียวก่อน
โอ้หอมหอมไม่หอมมากเลย
กระเทียมไง ไม่เห็นกระเทียมแล้วไงกินแล้ว
หอมหอมเจียว เป็นหอมเจียวแล้วก็เขาต้องไปเคี่ยวซอสแล้วค่อยมาราด อันนี้แบบ
กดยัง
กดแล้วนะ มาจ้าทุกคน
อืม เมียวเมียวเมียวอึ๊บอึ๊บ
แกะกุ้งก่อน
ถูกไหมเนี่ย
ไม่แกะกุ้งบ้างกุ้งจ้ะทุกคน
มันจะแตกไหมเนี่ย
อุ้ยร้อนร้อนจ้ะ
ร้อนนะไม่ถึงใช้
อืม
ช้อนส้อมไง
กรอบดีมากจ้ะทุกคนจ้ะ
เขาเพิ่งมา
อืมอืมอืมร้อนด้วยกรอบด้วย
นะจ๊ะ
อร่อยอยู่นะ
พัดลมโดนไปไหมเนี่ย
อืม
พัดลมโดนไหม
ยังแกะยากอยู่จ้ะทุกคนมันร้อน
ขอบคุณครับ ครับ
อาหารร้านเขาถูกแล้วก็
อืม
อร่อยจ้ะทุกคน ใครผ่านทางนี้แวะมาชิมได้นะคะ
มีน้ำอยู่ใส่หางนั่นน่ะ
น้ำอะไร
น้ำจากนี้
เหมียวมาขอกินอยู่ข้างล่างเคี้ยวได้เปล่าเนาะ
โยนได้ แต่แม่อย่าโยนใกล้ไอ้ไม้มากเลยมันมันกินไม้ไปด้วย
หัวกุ้งกินได้ไหม
อืมมันรู้
เหมือนกัน
แมวมันรู้รู้ว่าไหนเป็นอาหารไหนเป็นไม้
มันรวมกันอยู่นั่นน่ะ
กินหัวกุ้งมาแม่
กินแม่ชอบกินของกุ้งกรอบมาก
อืม
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าเดี๋ยววาจะกินได้วาและดูลูกกินต่อค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ
เออ
สวัสดีจ้า พี่พันธุ์ไปสวัสดีทางนู้นหน่อย
ครับลูกลูกกินเปล่าเลยใบ.